สวัสดีค่ะ เมษา by ฟินแลนด์วันนี้จะมาแนะนำตัวว่าเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงได้มาอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ คือก่อนอื่นชื่อเมษานะคะ แล้วก็อายุก็ ย่างเข้าเลขเลขสามแล้ว เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์แต่ว่าเกิดที่กรุงเทพ คือเรียนจบมหาลัย จากนั้นก็หลังจากนั้นคือ ลาออกจากงานแล้วก็ ไปอยู่กับป้า แล้วก็เลยได้เจอแฟน เจอแฟนที่พัทยา คือเราเป็นคนไทยเราก็ไปเที่ยวพัทยาได้เหมือนกัน เออ เคยเหมารถ เอ่อ มอไซค์รับจ้างอะ ไปเที่ยวรอบเกาะล้านคนเดียวก็ไปมาแล้ว นั่นแหละเราก็เลย ได้เจอกับแฟน หนึ่งอาทิตย์ แล้วแฟนก็เลยถามว่า มากับเขาไหม เออ เราก็เลยตอบว่า มาก็ได้ เพราะว่าเราตอนนั้นเราไม่ได้ทำงาน ไม่มีเงิน คือไปสมัครงานหลายที่แต่ว่าเขาให้เงินเดือนน้อย เราก็เลยแบบว่า เลือกอะนะ เออ เป็นคนที่เลือกได้ เราก็เลยเลือก เราก็เลย เอ่อ หนีตามผู้ชายมา หลังจากนั้นก็เลยหนีตามผู้ชายมา <laughs> แล้วก็เลยมาอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ ตอนนี้ก็อยู่ได้ประมาณสามปีกว่าๆแล้ว เกือบ เกือบ เกือบสี่ปีแล้ว คือหลังจากมาอยู่ฟินแลนด์ก็ ก็ดีนะ คือชีวิตดีขึ้น เออ แล้วก็มีเงิน มีอะไรใช้หนี้ เออ แล้วก็มีเงินส่งให้พ่อแม่ เพราะว่าสวัสดิการของประเทศฟินแลนด์ก็ดี คือหลังจากที่เราย้ายมาอยู่ฟินแลนด์ เราทำเรื่อง เอ่อ คนตกงาน คือเรามีใบผ่านงานมาจากเมืองไทย แล้วก็เลยเอาใบผ่านงานไปยื่นเขา เออ แล้วก็เราก็เลยได้เงินตกงาน ถ้าคนที่ย้ายมาอยู่บาง บางคนอ่ะ เออ ย้ายมาอยู่ฟินแลนด์แล้วไม่มีใบ ใบผ่านงานอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รอนะ รอไปโรงเรียน บางคนรอประมาณปีหนึ่ง ถึงได้เข้าโรงเรียน ถ้าไปโรงเรียนเขาจะจ่ายเงินค่าเรียนให้ คือจ่ายเป็นรายวันนะว่าวันละเท่าไหร่ แล้วก็โอนมาเป็นเดือน คือเขาคำนวณเป็นวัน แต่ว่าโอนมาเป็นเดือน แต่ว่าเราโชคดีที่เรามีใบผ่านงาน เราก็เลยได้เงินคนตกงานก่อนที่จะไปโรงเรียน เรารอเรียนประมาณแปดเดือน พอ พอได้เข้าเรียนเราก็ได้เงินเพิ่มขึ้น เออ คือ มันก็เท่าเราทำงานที่ไทยอ่ะเออถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เดือนละสองหมื่น บาท ถ้าเราเขาให้กำหนดระยะเวลาเราเรียนสามปี แต่ถ้าเราเรียนเกินสามปี คือเขาจะลดเงินไปเรื่อยๆ แต่ว่า เขาจะดันให้เราไปหางานทำ ตอนนี้ เมษาก็กำลังเรียนสายอาชีพอยู่เกี่ยวกับผู้ช่วยพยาบาลอยู่นะที่ฟินแลนด์ แล้วก็กำลังคิดว่าจะเรียน ต่อพยาบาลเออ ถ้าสมองดีนะ <laughs> คือการที่เราเรียนอ่ะมันดีกับตัวเรา อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะทุกคนเราก็ต้องทำงานแล้วก็ยืนด้วยขาของตัวเองเราถึงจะมีคุณค่ากับตัวเอง วันนี้ก็ เอ่อขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวว่าวันหลังเราจะมาคุยเรื่องอะไรหรือว่าจะไปไหนไปทำอะไร ฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะคะ บ๊ายบาย